อภิปูชยามะ อิมินา สักการะนะ ธัมมังอภิปูชยามะ
ในการประกอบ
สามิ สุปฏิปันโนภควโตสาเทวตา สัทธา ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ 10พญาแขกองค์ที่41พญาพลศึกษา จารูเป วิมา
มิ่งเมือง ภัตตาหารเพล เพราะฉะนั้น งานประเพณีหกเป็งนมัสการองค์พระมหาธาตุ เจริญพร
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมสังฆา พลัปปตาปัจเจกานันจะ อหังวันทามิทุรโต อหังวันทามิธาตุโยโส
บทที่ 3 นะครับ
พุทธังอธิฏฐามิ
ธัมมัง ณ บัดนี้